ก็สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมวิถีชีวิตคนอีสานกันนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมไข่มดแดงนะครับ วิธีการได้ไข่มดแดงมา อาหารของแพงนะครับ ของราคาแพงที่หายากนะครับ เนื่องจากอยู่สูงและก็หายากนะครับ จึงมีราคาสูงกันนะครับ วันนี้เราพามาชมกันนี่แหละครับ ที่เรียกว่าไข่มดแดงของแซ่บของคนอีสานดูครับ มีทั้งไข่มดแดง ทั้งแม่เป้งนะครับ ที่เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ไข่เล็กๆ ก็เราก็แยกกันออกมาจากไข่ใหญ่นะครับ ไข่ที่เราแยกเสร็จเราก็จะใส่ถุงอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ตามปริมาณนะครับ แล้วก็นำไปขายนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยบาทนี่นะครับ สร้างรายได้ให้กับคน
ทำมาหากินของชาวบ้าน
ที่ขยันทำมาหากินนะครับ ไข่มดแดงนะครับเอาไปทำได้หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจียวไข่
เป้งยังเป็นๆอยู่เลย
มดแดงนะครับ ทำไข่เจียวมดแดงนะครับ หรือไม่ก็เอาไปก้อยไปยำนะครับ
ใหญ่นะครับแน่นๆดู
หรือจะไปแกงใส่หน่อไม้หรือต้มหน่อไม้นะครับ
ไม่ได้หามาง่ายๆนะครับ
แล้วก็ใครมีเมนูเด็ดๆ ก็นำไปทำประกอบเมนูเด็ดๆนะครับดูนะครับ
อาหารชั้นสูงนะครับของแพงนะครับ ถึงมีราคาสูง
นี่ครับยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ ราคาของไข่มดแดงนะครับก็มีแล้วแต่ช่วงฤดูนะครับ
แพงเลย
แล้วแต่บางที่ก็ขายกิโลละแปดร้อย บางที่ก็ขายกิโลละห้าร้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ชั่งปริมาณแล้วก็เอามาขายถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องหนุ่มสายข่าวโซเชียลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆนะครับ